ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ว่าแล้วมันต่อยกระจก
เรียบร้อยหมดปะหมดปะ
หมดแล้วพี่ พี่เอาของพี่โอ้มันมีของตรงไหน
เฮ้ย หน้าเอาเลย คิดอี
อ้าว พัดเลยเหรอ
มาร์คสองมาร์คสอง อุ้ยนั่นไงนั่นไง
ตรงไหน เอออันนี้ เดี๋ยว
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง ขอชุบเลือกกันนะ หมด ต้นไม้แห้ง
ได้สับใหม่ละ สวย
สวย
พี่ไอ้ซ้ายมือซ้ายมือพี่ไอ้ อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเออนั่นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละไม่ใช่ซ้ายอีกนั่นไง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่ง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 
เปลี่ยน เอาไม่ได้นะเว้ยความหวังหมู่บ้านนะเว้ยกูไม่ได้กดดันอะไรมึงนะ
ไม่กดดันเลย
แต่ต้องชนะนะเว้ยต้องชนะอย่างเดียว
ระเบิดวะ
อยู่สูงได้เปรียบ
มันกระจอกเว้ยมันธรรมดาเว้ย เห็นไหม
สวยวะไอ้จะได้ยิงพี่บ่อย
หายสายมาหยุดวิ่ง ได้น็อกสวย
ไม่เห็นมันย้ายไปแล้วมั้ง นี่ น็อกแล้วน็อกแล้ว
เห็นพี่บอกดูไลฟ์สด
จำไม่ได้หรอก
เอาไว้ไปเคาะไก่สักหน่อย เฮ้ย
คางเมื่อกี้
ไม่ใช่แบบผมจะไปเคาะนะ
ไอ้บ้านนั้นไอ้มาเขียวตายยัง
พี่เอาก่อสามให้มันดิ
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง
หิวน้ำหิวน้ำไอ้สัตว์ เป็นไงอะ
เฮ้ยบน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 
เพื่อนมาช่วย
ราชาเปอร์
บนบนหน่อยหน่อยบนหน่อยหน่อยมี
หิวน้ำนี่ไง จัดหน่อยจัดหน่อยเออ
ตัวเม็ดเดียว ลงใต้เนินแล้ว
เฮ้ยนั่งไงนั่งไง
วัดมันพี่ต้องพยายามโหนะ โอ้ยน็อกน็อก
นั่นไงเอาไอ้ตัวที่นั่งนี่แหละ
เอามันยิงกันแล้วนั่นนะ เฮ้ยมีตัวไกลมีตัวไกล โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาให้ได้
มันมาแล้วเล่นเลยเล่นเลย ต้องชุบไม่ต้องชุบ
สวย
ย้าย
อยู่ข้างหลังอยู่ทิศเนี้ยประมาณทิศเนี้ย เล่นเลยเล่นเลยมันจะไปชุบไอ้อาร์ตเลยชุบอาร์ตก็ได้
ขวามา
โอ้โหสุดยอด
สวยงาม
ตรงผมไม่เห็น
แต่กูไปเล่นหลังตึกมึงให้เว้ย
เนี่ยคนฝั่งตรงข้ามแม่งคอร์สมา
เฮ้ยข้างหลังมาวะ พี่ตึกนี้นะ
ไปเห็นอะไรพี่ชัวร์
ผมไม่เห็นนะมาเขียว
มุมพี่เห็น
เฮ้ยพี่ผมเห็นอยู่เหมือนกัน
สวย
ซ้ำไม่ได้ว่ะแม่งเข้าขอบพอดี
มันอยู่ระหว่างตึกปะ
ใช่พี่ ตรง mark เลยพี่อยู่ข้างหลังเราตอนเนี้ยเพื่อนมาชุบละ
แต่พี่มีระเบิดเยอะ
เพื่อนไม่เข้าไปชุบแล้วพี่
งั้นรอระเบิดพี่นะ
เอ้าเฮียยิง <laughs> ผมยิงผ่าควัน
ตายเนี่ย
สัตว์
จัดเลยเจ็บ แล้วเราไม่ ก่อนไว้ใช่สอง
เบสมาเบสมาวิ่งโล่งๆเบสวิ่งโล่ง
เมื่อกี้เสียงรถข้างหน้าวะ
ฝั่งกำลังเอามอเตอร์ไซค์
เนี่ยตรงนี้ยิงฟรีไอ้ยิงฟรีฟรีปักบังนี้ปักส้ม
โอเคพี่เห็นแล้ว
น็อกน็อกน็อก
มีกำแพงตัวหนึ่งพี่
ลง mark นะ
กำแพงตัวหนึ่งพี่ระวังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงนี้เห็นสองตัวนะพี่เพื่อนมันน่าจะไปชุบตรงกำแพงเจ็บผมยิงไป
ดูไม่น่าทันนะพี่เอ้ยเดี๋ยวนี้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอเคตายคู่พี่ตายละ
ตายเออ ไอ้นี่คือที่ขวาเว้ยไอ้ 100%
โอเคพี่
มึงเล่นไปนะกูชูแจมที่อื่นนะ
โอ้โหเฮียเม็ดเดียวไม่ให้กู
ล็อกตรงนี้มีตัวหนึ่งนะมาร์คฟ้ากูกำแพง
เออ เออหาอยู่หาไม่เจอ
นั่นแหละอยู่ท่อกำแพง
เฮ้ยมีคนน็อก
เอ้ยอยู่ใต้ตีนแล้วนะอยู่ใต้ตีนแล้วนะเบสระวังซ้ายนะ
น้ำน่ะ
เฮ้ยบ้านนอกวงนะบ้านนอกวงนะ
เฮ้ยไอ้ดับใครวะทำเป็นเสียงใกล้จัง
เอดับหน้าพวกมึงอ่ะ
มันไปแล้วไอ้หน้ากู
เออ ระวัง
ยัง
ไปแล้ว
นี้นะ
อยู่เมื่อกี้กูได้เสียงเอดับ
เบสเบส
เนินเนี้ยเอดับ
เบสระวังซ้ายเบสเข่าได้มันเล่นลำบาก
ม้าเขียวพี่อยู่ฝั่งม้าเขียวพี่ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอหินตรงหินตรงหินตรงหินเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่มักส้มมีตัวนึง
เรื่องก่อนนี้ก่อน
ตรงหินเลยใช่ปะไอ้ตรงหินใช่ปะทำให้กูหน่อยทำให้กูหน่อย
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ตรงหินพี่
นี่ก่อนมาแล้วตัวละ
น็อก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 หินน็อกหิน
ถ้าขายได้วันละแสนผมซื้อแลมโบซื้อแลมโบแจก เออเอาหัวเราะไอ้เหี้ย